ก่อนหน้านี้ดิฉันมีปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวกับเลือดนะคะ ระบบเลือดไม่ดี แล้ว CD4 ต่ำเหลือแค่ 100 กว่า 200 กว่าค่ะ นอนไม่หลับ แล้วก็เครียดด้วยค่ะ ทานอาหารไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงอ่อนเพลียค่ะ มีโรคแทรกซ้อนนะคะ เป็นต่อมน้ำเหลืองที่คอขึ้น 4 จุดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรอยแผลเป็นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้อีกค่ะ ตั้งแต่ทาน UMI สีเขียว เจลสีเขียวนี้นะคะ พอทานแล้วรู้สึกดีขึ้นเลยค่ะ รู้สึกได้เลยค่ะ ผิวพรรณผ่องใสดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น ทานอาหารได้มากขึ้น มีเรี่ยวมีแรง สุขภาพร่างกายตอนนี้ก็คือแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็เดือนที่แล้ว CD4 อยู่ที่ 341 ค่ะ แล้วเดือนนี้ไปตรวจมาแล้วค่ะ CD4 ขึ้นมา 511 เลยค่ะ ดีใจมากๆ เลยค่ะ จะขอแนะนำให้ทุกคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพหันมาทานเจลนะคะ ก็ได้ทาน UMI มาทำให้สุขภาพร่างกายตอนนี้แข็งแรงมากขึ้นเลยค่ะ ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ